1,800กับ1,802 เมตรกับตีโลซื้อ
ถึงกับของไปเลยเอาเป็นของหมอ
เอาก็มาโอเคอ่ะ นี่นะ นี่ นะยาบ้านะ
เล่
นี่ยาบ้านะ ยาบ้าเรานะเขาเรานะโอเค อ่ะ 30,000 ซื้อให้เบียร์ก็เลยไหม คงเคย เด็กลาว เอากามัดตัวเลยจะไม่ต้องเอาแล้วนี่กามัดนี่ กาทุ่งนะ
ตุ้งนะหมอนะ
กาซอง18
มาหากินอะไร
เอาเดี๋ยวเลือกเคยอ่ะ
เรือเรา
ก็เลือกตื่น เอาจีก่อนจีนี่ก่อนนี่ยาบ้านะรู้ไหมยาบ้าไหม
อันนั้น
ยาบ้าไหมนี่
อย่าบ้าไหมครับ
ลูกอมยาบ้า เดี๋ยวผมเกเลยทางนั้นก่อนนะผมไม่รู้ระวังให้ดีระวังให้ดีเล่นลง ได้ เล่นลงมาเลยนะเดี๋ยวอ้าวคนเกเล่นน้ำลายเนี่ย
เดี๋ยว
ได้หรอพี่มาครับพี่
ชุดจปเหยี่ยวดำของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ได้ทำการจับกุมนางสาวฟาตอนะห์ สิริอภัย ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลสะกอม อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ได้ของกลางประมาณ 9 ถุง หมอรับสารภาพของหมอไหม ของหมอนะ
ไม่ค่อยเลยหรอก แต่รถไม่ค่อยเลย คือ